น่าสนใจไม่รู้ว่าใครตกเป็นเหยื่อแล้วบ้างนะคะ
ครับ ครับ
เพราะว่าเขาก็ทำกันมาหลายปีค่ะ ทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนตำรวจภาค 5 ได้มีการจับกุมหญิงสาวอายุ 37 ปีค่ะ เขามีการเปิดขายสลากกินแบ่งรัฐบาลที่เขาออกเองแล้วก็พิมพ์เองด้วยค่ะ มาดูรายละเอียดในเรื่องนี้นะคะคุณผู้ชมทางชุดสืบสวนตำรวจภาค 5 จับกุมนางสาวสุนทรีศรีสุขค่ะอายุ 37 ปี เป็นชาวตำบลต้นเปาอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมของกลางเป็นสลากฉบับราคา 100 บาทจำนวน 102 ใบ ฉบับราคา 25 บาทจำนวน 183 ใบ ต้นขั้วสลากนะคะ แล้วก็สมุดบันทึกรายชื่อตัวแทนจำหน่ายนำตัวดำเนินคดีข้อหาเป็นเจ้ามือจัดให้มีการเล่นการพนันฉลากกินรวบ ชักชวนโดยการโฆษณา ชักชวนโดยตรงหรือทางอ้อม ให้ผู้อื่นเข้าเล่นหรือเข้าพนันในการเล่นที่ไม่ได้รับอนุญาตค่ะ
คุณผู้ชมครับโดยก่อนหน้านี้ครับตำรวจได้รับแจ้งว่ามีกลุ่ม Facebook เนี่ยโพสต์ชักชวนประชาชนเข้ามาเล่นหวยนะฮะโดยออกสลากเองแต่ยึดผลการออกสลากเนี่ยตามรัฐบาล
ใช่
นะครับโดยจำหน่ายใบละ100บาทแล้วก็ใบละ25บาทนะครับให้รางวัล3ตัวท้ายรางวัลที่1เนี่ยถ้าถูกนะ
ค่ะ
ได้รางวัล 32,000 บาท
2,000 บาท
นะครับ
3 ตัวหน้า
ตัวท้ายตัวหน้ารางวัลที่1นะครับก็คือได้รางวัล200บาทนะครับเป็น3ตัวหน้าของรางวัลที่1นะครับได้200บาทแล้วก็3ตัวโต๊ดรางวัลที่1ได้เงินรางวัล 3,000 บาทแล้วก็รางวัล2ตัวท้ายบนล่าง
ค่ะ
3ตัวท้ายรางวัลที่2 3 ตัวท้ายรางวัลที่3
ค่ะ คุณธนกิจพูดแบบตะกุกตะไม่เล่นใช่ไหม
<laughs> ไม่เล่นไม่เข้าใจ
ไม่ซื้อ
และ3ตัวหน้าหมุน2ครั้งเนี่ย
ค่ะ
ใครงงบ้างผมงง
อันนี้คุณจะไม่รู้เลย อย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมเขาก็จะมีการออกสลากมีการพิมพ์เองแบบนี้
ครับ ครับ
แล้วก็เขาก็จะกำหนดขึ้นมาเองว่าถ้าใครถูกอะไรเนี่ยจะได้เงินเท่าไหร่ยังไงนะคะ ซึ่งเขาทำมาแล้วเนี่ยหลายปีเลย
ครับก็มีประชาชนหลงเชื่อเลยนะครับแล้วก็บอกว่าเนี่ยสร้างรายได้แต่ละงวดเนี่ยหลักแสน
นะคะสอบสวนใช่ ใช่
เยอะมากๆโอ้โห
แล้วก็คือเดือนหนึ่งก็2 ครั้งเนี่ยแหละเขาก็ยึดผล
ครับ